อ่าท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ไว้ให้ ขอขออนุญาตได้สั่งด้วย นิ่งนิดนึงเนี่ยครับเขาไม่มีนามบัตรนะครับจะเบอร์นี้เลยนะท่านนะเบอร์นี้เลยโอเคขอบคุณมากครับช่าง โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีนามบัตรนะครับ อ่า ก็สวัสดีกันช่วง สายๆนะครับ หาเรื่องเสียเงินอีกแล้วนะครับ อันนี้ผมอยู่แถวแยกอตกนะครับผมมา ซ่อมโชคร้านนี้นะครับ แล้วร้านโชคร้านนี้เนี่ยถ้าจะมองว่าเป็นร้านโชคดั้งเดิมประจำของผมเนี่ย ก็ว่าได้นะครับตั้งแต่สมัยผมมาทำโชค คู่ละ สี่ร้อยนะครับ จนปัจจุบันนี้ คู่ละแปดร้อยแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักแล้วก็เคยรู้จักนะครับเป็นร้านชอโชคนะครับ ตั้งแต่ขับแท็กซี่มายี่สิบปีนี้ก็มาซ่อมร้านนี้แหละครับพอเรามีรถอีกครั้งหนึ่งก็มาอุดหนุนเขานะครับแต่ก็เคยมาซ่อมเพราะว่ารถผมเนี่ยคันเนี้ยก็มาซ่อมร้านร้านนี้แหละ มันสามปีก่อนแล้วนะครับ ก็คือมันมันแข็งทื่อหมดเลย กระโดดหลุมลูกระนาดเนี่ยปุ๊กปักปุ๊กปักเลยนะครับไม่มีนิ่มไม่มีอะไรเลยนะครับคือสามปีแล้วมาทำที่นี่นะครับ อ่าผมจะเอาผมจะเอามาตรวจสอบก่อนว่าโชคโชคหลังนี้น่าจะไปแน่นอนแต่โชคหน้าเนี่ยไม่มั่นใจนะครับแต่ถ้ามันยังก้ำกึ่งเสียหรืออะไรนี่ผมจะเปลี่ยนออกให้หมดเลยนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูกล้องหน้านะครับกล้องหลังนะครับว่าร้านเขาอยู่ยังไงนะครับผมก็ไม่ได้โทรมาหาเท่าแก่เขานะครับเดี๋ยวจะไปคุยเขาว่าจะรีวิวอะไรได้ไหมถ้าผมรีวิวได้เนี่ยผมก็จะเอา ข้อมูลต่างๆมาแนะนำสำหรับพี่ๆน้องๆที่ขับรถแท็กซี่หรือว่ารถบ้านนะครับ โดยเฉพาะอย่างผมนะครับเรางบน้อยนะครับแต่อยากได้ราคาถูกหรือว่ามีคุณภาพนะครับสำหรับผมแล้ว ใช้สามปีนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนก็เพิ่งมาจะเปลี่ยนนี่แหละนะครับอาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับไปเดี๋ยวพาไปดูท่านจะเห็นไหมครับถ้าเราเลี้ยวขวาตะกอตรงตลาดพระมานะครับถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะไปออกท่าน้ำนนท์นะครับถ้าเลี้ยวขวามันจะไปออกตรงสะพานพระนั่งเกล้านะครับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าร้านเขาจะอยู่ซ้ายมือนะครับเขียนว่าชอโชคนะท่านนะ เนี่ย นะครับ ไม่รู้ว่าเฮียเขาอยู่หรือเปล่านะครับ ให้ช่างดูโชคเมื่อกี้นะครับ ย่างไม่ได้ถอดเลยนะครับ เบ้าโชคแตกอีกนะครับโอ้ อันนี้หกร้อยห้าสิบนะท่านนะ หกร้อยห้าสิบนะครับ วิ่งมาซื้อเบ้าโชคใหม่ แล้วกลับไป ร้านใหม่ผมมาซื้ออยู่แถว บางกรวยอยู่ประชาราษฎร์ไม่มีนะครับของหมดนะครับต้องวิ่งมาซื้อบางกรวย ใกล้สุดแล้ว อ่าเข้ามาแล้วนะครับ ร้านโชค โอ้ป๋านี่ก็เปลี่ยนคู่หน้าเหมือนกันนะครับ ของผมเนี่ยนะ คู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลยนะครับ คู่หน้าคู่หลัง อันนี้ไม่คิดว่ามันหน้ามันจะเสียมันยังเสียแป๊กแป๊กไม่ช้าเวลาเราขึ้นนี่นะหกร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ถอดบอกแล้วนะครับรอข้างหลัง เดี๋ยวเราฝากก่อนนะครับ ร้านชอโชคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์ไว้ให้นะครับ โยกตัวนี้เนี่ยตัวโซกนี่ ตายเป็นวะเนี่ยนี่
ตายแล้วผมก็เด้งเลย
โอ้ยสามปีพุ่นเนาะ ผมยังสีเนี่ยถอดออกมาไม่เอาผ้าให้น้องอีบอย สำหรับโชคนะครับบางท่านถามว่าโชคน้ำมันหรือโชคแก๊สโชคแก๊สนะท่านนะเป็นโชคแก๊สนะครับ อ่าคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ เอ่อท่านท่านสอบถามว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ นนทบุรีนะครับนนทบุรีนะครับ อ่าเลี่ยงเมืองนนท์นะครับอตกนะครับ แยกอตกนะครับนนทบุรีเด้อ ถอดออกมาก็มีแต่แนวพังๆแท้เนาะโอ้ย มา ของใหม่ละบาทนี่เงาอะไรบาท ของแท้ของแท้เออจังสีได้แม่มามาหันกดกับบ่ลงมาดิ กำลังประกอบนะครับอันนี้ฝั่งหน้านะท่านนะฝั่งหน้า เรียบร้อยนะครับ แต่แต่เบ้าแตกเบ้าแตกในฝั่งนี้นะครับเบ้าแตกฝั่งนี้ หกร้อยห้าสิบบาท อันนี้ถอดล้อหลังนะครับ ฝั่งหน้าเสร็จแล้วเหลือฝั่งหลัง ข้างหลังนี่ไม่ดิ้นเลยข้างหลังนะครับข้างหลังนี่ไม่ดิ้นเลยแข็งโป๊กเลย เปิดงานมือแรกเด้ไผกระทาไผกระทาเจ้าเนาะแต่ผมก็ยังสิมาหมู่บ้านอยู่ โอ้ย หากออกเบื่อโหลด นี่ด้านหลังแป๊บเดียว ใส่แล้ว นะครับ เขาอัดไว้แล้วนะครับเป็นแก๊สนะครับย้ำว่าเป็นโชคแก๊สนะท่านนะ ผมเปลี่ยน คู่หน้าคู่หลังนะครับ คู่หน้าคู่หลังคู่ละคู่ละแปดร้อยนะท่าน นะครับ ท่านเสร็จแล้วนะครับ เอ่อโชคคู่ละแปดร้อย สองตัวนะครับพันหกร้อยบาท เบ้าโชค นะครับ หกร้อยห้าสิบบาท เป็นสองพัน สองพันสองห้าสิบหมดนะครับ แก๊สยังไม่เติมนะครับ โอเคครับ ข้อมูลต่างๆผมให้แล้วนะครับ ร้านโชคแล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรนะครับ ท่านก็โทรไปสอบถามนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะว่าร้านอยู่นนทบุรีเลี่ยงเมืองนนท์อตกนะท่านนะมาท่านไป หาเนื้อมาลาบกินดีกว่า เซ็ง